สวัสดีตอนบ่ายสี่โมงวันเสาร์ค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ ไปรับลูกค่ะ ลูกเรียนพิเศษนะคะ ไปรับลูกชายค่ะ สี่โมงยี่สิบแล้วค่ะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ อากาศนี่ค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ก็มีแดดออกบ้างนะคะวันนี้ ก็อากาศก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ ยังไงคะ ฟ้าแจ้งค้างตาค่ะ พระอาทิตย์นี่ค่ะ เส้นทางเหมือนเดิมค่ะ ก็ไปรับลูกก็ใช้เส้นทางที่ไปทำงานเหมือนกันค่ะ พระอาทิตย์ส่องตาเนี่ยค่ะ อากาศวันนี้ใช้ได้เลยค่ะ แดดออกตอนบ่ายประมาณบ่ายสองโมงครึ่งก็แดดออกค่ะที่ญี่ปุ่นไม่มีอะไรมาก เงียบเหงาเหมือนเดิมค่ะ ชีวิตต่างแดนก็มีแค่นี้แหละค่ะ เช้าไปทำงานเย็นกลับบ้าน เสาร์อาทิตย์ก็อยู่ข้างในบ้าน แล้วก็ไปซื้อกับข้าวแค่นั้นเองค่ะ มีหน้าที่รับส่งลูก เป็นคนขับรถให้ลูก แค่นั้นเองค่ะ ชีวิต ชีวิตแม่บ้านต่างแดน นี่ค่ะเส้นทาง อันนี้จะใช้บ้างไม่ใช้มากนะคะ เส้นทางนี้รอบข้างจะเป็นนากันเลยค่ะ เขาทำนากันหมดค่ะ รอบข้าง ทำนาแต่ไม่ได้ทำขายนะคะ ทำกิน นี่เริ่มไถนาแล้วค่ะ เริ่มไถที่ดินแล้ว เพราะว่าประมาณเดือนห้าเดือนหกก็ลงข้าวค่ะ แต่ไถเอาไว้ก่อน ไถตากแดดเอาไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ ขับรถไปรับลูกกันนะคะ ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันเสาร์นะคะ สวัสดีค่ะ โอ้สุยเตะ もう一回。もう一回、もう一回。おうおう、いい、いい、いいじゃん、いいじゃん。ちょっと漫画る、漫画る。